เรามีแขกรับเชิญด้ว
พิเศษเป็น อี พี แรกของเรา
ย ถึงเพลงร้อยล้าน
ใช่
เอาหัวบอลลงนิดนึง
เอาหัวเราบอลลงนิดนึง
เราแกล้งซี อี โอเราเกินไปไหม
แล้วเราก็ต้องเดินใช่ไหม
เออเราลองเดินเดิน
ไก่ย่างไม่จ้าไก่ย่าง
เหนื่อยไหม
ขายไก่ย่างแล้วหนึ่ง
นี่ไงแขกรับเชิญของเรามาแล้วทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเนรมิตพาไปด
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เนรมิตพาไปดู
ู ค่ะเราอยู่ที่โรงแรมลาเวล่าเขาหลักใช
ลาเวล่าเขาหลักค่ะพังงานั่นเอง
่ ก็ถ้าใครจะมาพักที่โรงแรมนี้ก็ง่ายๆมากเลยก็คือว่าบินตรงมาที่สนามบินภูเก็ตเนาะ
ภูเก็ตเลยค่ะ
นั่งรถมาที่นี่ประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งใช่
ชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งเองแล้วก็สวยมาก
วันนี้เป็น อี พี พิเศษเพราะเราไม่ได้มาแค่สองคน เรามีแขกรับเชิญด้ว
พิเศษเป็น อี พี แรกของเรานะคะ
ย ใช่
แรกเลยที่เรามีแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญของเรามีดีกรีเป็นถึงพระเอกร้อยล้าน เราจะเป็น อี พี ที่พาไปดู LIFESTYLE ของแขกรับเชิญว่าแต่ละ
ใช่ อุ๊ย spoil หรือเปล่า spoil หรือเปล่า
เออ spoil หรือเปล่าเราขอดูบรรยากาศข้างในโรงแรมเพราะโรงแรมสวยมากอยากให้คนแบบดูว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ใช่ นี่นะคะลานเซิร์ฟใครที่เป็นสายแบบ sport extreme สเก็ตบอร์ดนี่เลยจ้าอุ้ยลานเขาดีอยู่ด้วยนี่
สเก็ตบอร์ด เออ กว้างมาก
Let's go
ที่นี่มีสระว่ายน้ำใหญ่ทั้งหมดสองสระนะคะเป็นสระเกลือด้วย
ใช่ ใช่เป็นสระน้ำเกลือ
ใครไม่อยากเล่นทะเลร้อนก็ก็มาเล่นตรงนี้แต่ตรงนี้ก็ร้อนเหมือนกันนะ
ตรงนี้ก็รออยู่ดี ไปกันจ้า งามแท้
ก็ไปเตรียมตัวกันดีกว่าใช่เพราะเราเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะเราจะไปเล่นกิจกรรมทางน้ำเราพาไปหาดลับ
ไปเต็มตัวดีกว่า ใช่ใช่ ที่ดังมากแล้วก็
ใช่หลายหลายคนน่าจะรู้แหละเออ
ทุกคนต้องรู้จักใช่หลายคนน่าจะรู้จักว่าคือที่ไหนนะคะแล้วก็
เพราะเราจะไปหาแขกรับเชิญเราที่นั่นเขารอเราอยู่
ใช่เราจะไปหาแขกรับเชิญ เขารอเราอยู่
สักนิดนึงว่า
ใช่
วันนี้ห้องที่เรามาพักเป็นยังไงจะบอกว่าห้องดีมากคนเนี้ยแอบขึ้นไปดูแหละ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปค่ะ
ใช่ ห้องคือปังมาก ต่อไปที่หาดที่เราจะทำกิจกรรมกัน นี่ค่ะมาแล้วค่ะพี่
โอ้โห
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Memory Beach Bar นะคะ
ใช่เป็น
เป็นสถานที่ที่เขาแบบเล่นเซิ
มาเล่นเซิร์ฟกัน
ร์ฟ เออ กิจกรรมทางน้ำ
ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาแขกรับเชิญของเรา ใช่ไหม
ใช่ เป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษ
เออ
เรียกได้ว่าร้อนจ้า <laughs> แป๊บนึง เรียกได้ว่าอะไรดี
ร้อนมาก
เรียกได้ว่าร้อนจ้า เราต้องแบบ feel สดใสเนาะ แบบอุ้ยมาทะเล ตอนบ่ายโมง บ้านใครมาก่อนตอนนั้น
ถึงศาลาพักใจ
สาราพักใจ
เพราะเราร้อนมาก
ถูกค่ะ
วันนี้เราไม่เน้นแบบว่ากิจกรรมอะไรทั้งนั้น เราจะมาแบบสวยๆ เพราะเราเล่นไม่เป็น
สวยๆ
นี่ไงแขกรับเชิญของเรามาแล้วทุกคน
วางว่าอยากได้ประมาณไหน
นั่นก็คือ
ไหนคะปรบมือหน่อยค่ะ
พี่ภู
เย
มิ
เฮ้ย เดี๋ยว
้
เราอยู่ไหนดิ
อะไร
เป็นไงเราพร้อมยัง
ไม่พร้อม
เพราะแดดแรงมาก อย่างนี้เขาเรียกว่ามีคลื่นปะใช่ไหม
อย่างนี้เขาเรียกว่าไม่มีคลื่นครับ
ดูดูยังไง
อ๋อไม่มีคลื่นเหรอ
อ๋อ
อยู่เดียวมันโปรระดับโปรนะจับยากมาก โอ้โหนี่ดูดูไปแล้วโอ้โหเลี้ยวป้าจับยากนะ
เดี๋ยววันนี้เราต้องให้พี่ภูมิสอน
ใช่
โอ้โหพี่เหรอ
ต้องเป็นคนสอน ใช่
ใช่
อาจารย์อยู่นี่
นี่ไงเออ
ใช่ เพราะว่าเราได้ข่าวมาว่าคุณเป็นโปรคุณมาเล่น่
ใช
ไม่
เซิร์ฟที่นี่บ่อย
ด้านเซิ
ของ
ร์ฟ
ถูกปะ
ผมผม surfer ปลอมๆ ถือแผ่นถ่ายรูป
อ๋อ
อ๋อแนวถ่ายรูป
เออ
เออเอ้ยเอ้ยอย่าลืมเข้ามาในเพจ
ก็ว่าไป
Facebook ด้วยนะครับผมเพจ surfer ปลอมๆ ถือแผ่นถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้กำลัง
โอ้โหอันนี้คือชื่อเพจ
เออ
มีแอด
เลย
เอานี่คือชื่อเพจเขาเลยเออ
มินเพจ แอดมินเพจ
เอ็นดู ชื่อเพจเลย
เนี่ยอย่างพี่น้อยเนี่ย ต้องใช้บอร์ดนี้
ทำไมนะอันนี้ก็คือเป็นที่นอนเหรอ หรืออะไร ฮัลโหล อันนี้ก็ที่นอนนะสูงกว่ากูอีกนะ
เนี่ย โอ้โห
ดูสิ พี่คะมันต้องถือยังไงอะ
อ่าอันดับแรกก็คือเราต้องถือสายรัดข้อเท้าขึ้นมาก่อน
ถือสายแล้วข้อเท้าขึ้นมาก่อนโอเค
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราเหยียบง่าย
ถือขึ้นหัวด้วย
เดี๋ยว
ถ้าเราถือข้างตัวแบบเนี้ย
มันจะชนอ่า
ถ้าคนไม่เคยถือใช่ไหมครับ มันจะไม่รู้จะจัดตัวตรงไหน
สเปะสปะเหรอ
อ๋อ
หนักเด้นี่
อ่า โอเคประมาณนี้ใช่ครับ
อ่า
อ่า เอาหัวบอลลงนิดนึง
เอาหัวเราบอลลงนิดนึง
เราแกล้งซี อี โอเราเกินไปไหม
โอเคไหมครับ
แล้วเราก็ต้องเดินใช่ไหม
เออเราลองเดินเดิน
ไก่ย่างไม่จ้าไก่ย่าง
เหนื่อยไหม
ขายไก่ย่างแล้วหนึ่ง
อ่าต้นนะครับจากทีม Better Surf Thailand
โอ้โห โอ้โห
ว้าว
นะครับโอเค ปกติก็เป็นคนสอนทั้งทฤษฎีแล้วก็อ่าปฏิบัติ
โอเ
โอ้ครับพี่
นะครับไว้ลงกับนักเรียนตอนที่
ค
ไปเจออยู่ทีหนึ่งที่ระยองแก๊งระยอง แค่ปล่อยบอร์ดให้คนนะสายลิดแม่งพันนิ้วปุ๊บกระตุกนิ้วขาด
ขาดเลยอ่ะ โอ้โห
มันเป็นมันมีมันโอกาสเป็นไปได้
แสดงว่าคลื่นมันแรงใช่ไหม
ใช่ครับ
มันกระตุกไปแล้วเนื้อเราอยู่ในน้ำมันเปื่อยอะพันไปเลยเนื้อ
อ่า แบบเขา
อันนี้ครับที่เราทาก็คือ zinc zinc เป็นเขาเรียกว่าเหมือนครีมกันแดดทาแค่นี้เลยครับ
อ๋อ ไม่ต้องถ่ายทางหน้า
อันนี้นั่งได้ปะ
ยิงทาทางหน้าก็ได้แต่หน้าขาวหมดเลย
พี่พี่หันมาอย่าหานะ
อ๋อ
ระหว่าง
ว่ามาเวล
ยังไม่กลางแผ่นอ่า
อ๋อ
warm ก่อนใช่ครับ
อ่าต้อง
warm
อ๋อเหรอ
วอร์มก่อนอ่ะ
warm ร่างกาย
เอาเลยค่ะไปเลย
หนึ่งกระบวนท่าไป ถ้าใครสายเซิร์ฟก็น่าจะรู้จักที่นี่อยู่แล้วแหละเออ
ใช่ Memory Beach Bar นะคะตรงเขาหลัก
ใช่
แนะนำเลยครับตัวนี้ Memory Beach Bar ตอนนี้ที่นี้คือบูมสุดๆนะครับ
นี่
ใครๆเขาก็อยากมากันนะครับผมอ่าถ้ายังไงก็ถ้าใครมีสปอนเซอร์อยากให้แผ่นผมก็ได้นะครับ
เอ
ช่วงนี้
โอเ
อ
ให้
ค ตามนี้เลย
โหแล้ววันนี้มากับสาวๆ
จัดให้มาเลย
สาวๆเออจะ
มีสโลแกนให้เขาทำ
เออ
ทำได้ไหม
ทำอะไร
สาธิตสาธิตนะ
เอาสาธิตเลยสาธิตเลยจะเขิน
เป็นสโลแกนของช่องเราเองก็คือทุกช่องทุกคนจะเห็นว่าจีเนี่ยจะหมุนมืออย่างนี้ตลอดก็คือมันจะพูดว่าพอทุกสิ่งเนรมิตได้ด้วยมือเรา
ใช่ เนรมิตได้ด้วยมือเราแล้วก็ดีด
เพราะทุกสิ่ง เพราะทุกสิ่ง
เนรมิตได้ด้วยมือเราดีดด้วยดีด
เนรมิตได้ด้วยมือเรา
ดีดเอ
ด้วย
อ
แล้วก็มีแล้วก็ตัดเป็นรูปปืนยิง
เออเป็นไงยิ่งใหญ่อลังการค่ะวันนี้
มันไปแล้วดีกว่า
มีคนตื่นเต้น
ส่วนเราก็ยืนสวยๆแบบว่าเหมือนว่าคนมาเล่นแต่ว่าเราก็มายืนถ่ายรูปสวยๆเออ
ใช่ไหม ใช่ป่ะเราก็จะแบบว่าแอ๊กแอ๊ก สมาชิก surfboard ของเรานะคะก็
ใช่
ขึ้นจากน้ำกันแล้วนะคะก็
คือเล่นกันตั้งแต่
เล่นกันตั้งแต่บ่ายอ่ะเออ
ตอนนู้นอะจนถึงพระอาทิตย์ตกดินอะแล้วคือตอนนี้ไม่มีคนแล้วนะ
เนี่ยพระอาทิตย์ตกดินแล้วอ่ะมืดแล้วอ่ะขึ้นมาเอง
ไม่เหนื่อยใช่ไหม สนุก
ใช่ก็เดี๋ยวเราก็ไป night party ภาคค่ำขอ่งเรากันนะคะ
เดี๋ยวเราใช
A few moments later.
สวัสดีเช้าวันที่สองค่ะทุกคนวันนี้ตื่นมาตื่นสายแต่ว่าเราเจอ ซี อี โอ กำลังนั่ง สั่งเครื่องดื่มอยู่ สวัสดีค่ะเป็นไงเมื่อคืน
เป็นไงสวัสดีค่ะ เมื่อคืนหรอสนุกดี
แล้วเมื่อเช้าได้ทานข้าวโรงแรมปะ
ทานแล้วเรียบร้อยคนตื่นเช้าผู้รอดชีวิตจ้าฉันตื่นอยู่คนเดียวคืออะไร
ไหนคือ
ฮัลโหล
ตรงนี้มีข้าวทานไหมอะตรงนี้มีอะไรกินไหม
โอ้ยแต่ข้าวอร่อยมาก มีตรงนี้ก็มีเนาะ
อ๋อตรงนี้ก็คือจะเป็น
ปลาใช่ เบเวอเรจช่องอาหารเหมือนกัน
ห้องอาหารก็คือว่าถ้าใครตื่นเช้าไม่ทันเอ่อ
ไม่ทันเหมือนคนนี้นะคะ
ก็สามารถมาสั่งอาหารทานตรงนี้ได้
เขาเรียกว่าเรียกน้ำย่อย
เออเรียกน้ำย่อย
Beverage drink เป็น welcome drink
ตอนกลางคืนก็ จะเรียกน้ำอ้วก <laughs> เพราะวันนี้เราต้องปลุกวิญญาณให้ตัวเองเพราะเราจะไปที่ภูเก็ตกัน
ใช่ ถูกต้องภูเก็ตดินแดงแห่งยามค่ำคืนนี่
เออ
แบบ
เพราะว่าตอนนี้เราก็รอแขกรับเชิญของเราอยู่
ถูก
ที่จะแบบเสด็จตื่นขึ้นมา
ใช่
คืออะไรอย่างเงี้ย
ไปกันเลย
อ๋อไปกันเลย
มึงไปเลย
<laughs> ค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่จังหวัดภูเก็ตเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กำลังมาเช็คอินที่โรงแรม ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมนี่เลย The Blanket Hotel นะคะ ถ้าใครที่ต้องการจะมาพักโรงแรมนี้ก็คือโรงแรมจะอยู่ใกล้ๆกับวงเวียนหอนาฬิกา จะอยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ ก็หาง่ายมากเป็นโรงแรมในตัวเมืองที่ให้มาพักนะ ถ้าใครได้มาเที่ยวในตัวเมืองภูเก็ต เพราะอีกอย่างหนึ่งอะที่นี่ก็คือใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากเลยค่ะ เดินไปอีกนิดนึงก็จะเป็นย่านเมืองเก่า แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อติดทะเลสะพานหินของภูเก็ตเนาะก็เป็นทะเลในเมืองโรงแรมจะเป็นโทนน่ารักน่ารักอะทุกคนสี earth tone ใช่ไหมคุมโทนนะคะ ก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก เนี่ยตรงนี้เป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปนะ แล้วก็ชอบ ชอบลูกเล่นของเขาตรงที่ว่าเขาใช้ลายผ้าถุงในการแบบมาตกแต่งนะคะ มันบ่งบอกถึงแบบว่าพื้นเมืองของคนภูเก็ตเนาะ หนึ่งด้วยเนี่ยเป็นจักรยานใช่เลยตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบ background ย่านเมืองเก่าภูเก็ตค่ะ และเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูห้องนี้กันนะคะ ว่าบรรยากาศข้างในห้องเป็นยังไง ถ้าสังเกตนะจะเห็นว่าที่เนี่ยเขาจะมีการทาสีห้องแบบสลับเป็นกิมมิคน่ารักน่ารักแล้วก็คือบรรยากาศไม่น่ากลัวนะคะ นี่เราถึงแล้ว ก็สำหรับที่นี่นะคะ มีห้องพักทั้งหมด สี่ type ด้วยกัน ก็คือจะมี Superior Deluxe Family แล้วก็ Bunk Bed Bunk Bed ก็คือจะเป็นเตียงสองชั้นสำหรับแบบกลุ่มเพื่อนๆที่อยากจะนอนห้องเดียวกันอะไรอย่างนี้นะคะ ดูห้องน้ำก็กว้างมาก สบายมากค่ะ ตกแต่งสวยมากก็คือที่นี่จะเน้นคุมโทนเนาะเป็นแบบ earth tone ดูสบายตาอยู่แล้วสบายอย่างเงี้ยค่ะ ด้านหน้านี้นะคะเราก็จะเห็นวิวเนี่ย วิวตัวเมืองก็จะเป็นข้างนอกประมาณนี้ค่ะเนี่ยเราจะไปขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่มอไซค์ใช่เราจะไปแบบว่าชมเมือง
เราจะพาไปเหวนกันในตัวเมือง แต่วันนี้ฝนตก
ใช่ชมเมืองฝนตกก็เลยต้อง
ใช่ไหมพี่ภูมิพี่ภูมิอดพาเราไปแบบว่าโชว์ skill ขี่มอเตอร์ไซค์
ฝนมันตกเราก็เลยจะเปลี่ยนแผนไปกินข้าวกันแทนเลยใช่ไหมครับผมตอนนี้
อ่า แล้ววันนี้พี่ภูมิก็จะโชว์ร้องเพลงหนึ่งเพลง
ไว้
คือจริงๆที่ภูเก็ตอะถ้าฝนไม่ตกอะสวยมากเพราะมันจะมีเขาจะเปิดไฟนู่นแล้วก็จะมาเดินเที่ยวกันได้แต่ว่า
อ๋อ
เสียดายฝนตก
A few moments later.
ใช่นี่เลยที่เป็นไฟนี่
ใช่นี่ร้านนี้เลย
เฮียเจ๋งว่ะร้านเนี้ยนี่นี่คือร้านอะไรอ่ะ
ไม่รู้ที่เราจะมานี่ก็คือร้านที่เรามานี่แหละจำชื่อไม่ได้
เออที่เราจะมาร้านนี้แหละ จองไว้แล้ว
เนี่ยนะ
ใช่
ใช่
โอ้
ถึงร้านแล้ว
ไฮโซไมโลโอวัลตินมาก
อ่า
โหนี่นะครับก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ
ต้องถามว่ากล้อง
บรรยากาศแจ่มมากเลยอ่ะ แจกจ่ายดิเอิร์ธเอิร์ธไปเอาไหนเอิร์ธ
มากิน
มาเร็วค่ะ
เอิร์ธมึงเอานี่ไป
นี่ก็คือตากล้องของพี่ภูมิ
ใช่แล้ว
แนะนำตัวหน่อยดิแนะนำตัวหน่อยดิ
แนะนำตัวหน่อยเร็วตากล้องแนะนำตัวหน่อย สวัสดีครับชื่อ นี
นี่
่
เป็นมือ sniper ติดตามผมคอยยิง
เดียว เจอพี่ปุ่มได้ยังไง
ผมนอนอยู่เว้ยแล้วอยู่ดีก็มีโทรศัพท์โทรมาพี่ฮัลโหลฮัลโหลเออนี่พี่ภูมินะภูมิไหนวะไม่รู้จักเลย
เอานี่พวกไหนวะนี่นี่ดูดู
เออ แล้วเราก็นึกว่าเออเนี่ยนี่เรา
เอาตอนแรกมึงไม่รู้หรอกูใครกูกูคือใครโทรมาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้พี่ <laughs> มันมีกี่ร้อยภูมิอ่ะ
แต่อ่ะแล้ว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 มึงก็เดินแล้วก็มึงแล้วกูก็เปิดกระจกเรียกเฮ้ย
ใช่
แล้วมึง
ก็เลยเออก็เลยแบบอ้าวเฮีย <laughs> ช็อกเลยแบบเฮ้ยแบบตกใจ
ขี้เล่นมาขี้เล่นปะนิสัยเด็กขี้เล่นมา
พี่ลองไปนอนห้องเดียวกันดู พี่ลองไปนอนห้องเดียวดูจริงๆตีสี่ครึ่งเมื่อวานผมยังไม่ได้นอนเลย กลับมาเมาใช่ไหมพี่กลับมาเฮ้ยเอิร์ธปรึกษาอะไรหน่อยดิ แล้วประโยคสุดท้ายคือทิ้งให้เอิร์ธพูดด้วยให้เอิร์ธไหลยาวเป็นนาทีนะพี่ภูมิพี่แล้วเงียบเลยพี่มีแต่เสียงแอร์เงียบเลย
อารมณ์หาคนแบบว่าเข้านิทาน
เรานิทาน
เออ
ไม่ใช่คนรูปหล่อ
ตอนนี้เราก็ทานข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อย
ฉันไม่ใช่
อาหารอร่อยมาก
เรียกว่าอาหารอร่อยเพลงเพราะนะครับผมบรรยากาศดี
เออ วิญญาณ
ตอนนี้ไม่ได้เป็นนักแสดงอยู่คิดว่าตัวเองทำอะไรอยู่
ตอนนี้ก็คือน่าจะอยู่อังกฤษเราสอบเข้ามหาลัย London Film School ได้ไปกำกับหนังจ่ายจ่ายไปเยอะมากแล้วจ่ายค่าทำวีซ่าจ่ายทุกอย่างทุกอย่างมันเกิดขึ้นไปแล้วอ่ะคือพาสปอร์ตเรามีหน้าสแตมป์เรามีบัตรนักเรียนแล้วอ่ะ
เออ
แล้วเราก็เลือกที่จะไม่ไปจริงๆเราควรจะไปตั้งแต่เดือนที่แล้วละมกราพอหนังมาอะไรมาเราก็เลือกที่จะอยู่
อ๋อเพราะ โฟร์ คิง ทำไม่อยู่
ใช่ แล้วพอเพื่อนพอทุกอย่างมันทำให้เราเราต้องอยู่อาจจะปีไปปีหน้าแทนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจุดเริ่มต้นของการเข้ามาวงการบันเทิงอะเรามาได้ไง
สมัยก่อนเนี่ยมันมีแค่สามห้าเจ็ดเก้าและญาติเราอ่ะเป็นดาราพี่เบนซ์พรชิตา เขาเป็นคนฝากเรากับพี่เอสุภชัยเมื่อก่อนเรารุ่นเดียวกับหมากณเดชน์มาริโอเลยเซตเดียวกัน
อ่า คือถ้า
ก็เลยได้เล่นหนังกับพี่โอกูเรื่องแรก
อ๋อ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 
พอเล่นหนังนั้นเสร็จปุ๊บก็มีหนังอีกเรื่องนึงเข้ามาเลยเป็นหนังของพี่เปิ้ลนาคอนถูกคู่ แล้วพอไปเจอพี่เปิ้ลเนี่ยก็ติดแดดก็เลยไปทำเบื้องหลัง ต่อยอดความชอบเราให้เรารู้สึกว่าเราอ่ะอยากไปเรียนภาพภาพยนตร์ต่อวันนี้ถ้าไม่มีเราตรงนี้เราก็คงไปอยู่ตรงนู้นแล้วอ่ะเป็นอะไรอาจจะไปเสิร์ฟชาเสิร์ฟอะไรอยู่ในกองถ่ายอาจจะไปอะไรก็เราก็ลุย
ชอบดูหนังแนวไหน
ชอบดูหนังแนวไหนอะเรื่องแรกที่เราดูคือ Trainspotting อ่ะเป็นหนังของเอ่อ Danny Boyle อ่ะชอบอะไรที่แบบ เออเล่าแล้วสนุกแล้วก็ไม่ต้องอาร์ตเกินไปเราดูเราอยากให้มันสนุกเราก็ชอบดูหนังสนุกสนุกแต่ก็ดูได้ทุกแนวนะอินดี้ก็ดูนะแต่ดูแล้วก็หลับ เออ
แต่ก็ถือว่าดู
แต่ก็ดู
เออ
มันก็เป็นอีกช่องนึงอ่ะจริงๆคนดูหนังก็ต้องดูให้ได้ทุกแบบ
ได้ได้
แต่แค่ได้ทำหนังเราว่าแม่งก็สนุกแล้วอ่ะมันคือการทำงานกลุ่มมันทำให้รู้สึกว่าตรงนี้แม่งมีเสน่ห์แค่นั้นเลย
แสดงว่ามวนมวนแต่ดุ
หนังเรื่องต่อไปอ่ะเราอยากแสดงแบบว่า
เอออยากอยากอยากรับบทแนวไหน
อยากแนวไหนเราจะฉีกไปเลยแบบว่าเป็น
ใช่
อยาก
ตลกไปเลยผีไปเลย
อยาก
เอออยากรับบทแนวไหน
physical ร่างกาย เป็นกระเทยเป็นโรคเป็นมะเร็งที่แม่งแบบที่มันท้าทายอ่ะ เพราะว่าถ้าเพราะธรรมดาเราว่าเราเล่นได้เราอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะหนังบ้านเราอ่ะไม่ค่อยมี
ไม่มีนะน้อยเออน้อยวิย
มีใช่ที่แบบ
แต่คนได้ทำมันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตมันเหมือนมันมาทำงานแสดงแล้วมันก็อยากทำให้สุดป่ะ
ดา ใช่มันท้าทายมานะ เออ
สมมติอ่ะสมมติภูมิต้องเป็นคนอ้วนไปเลยอ่ะ
เออ
อีกสามเดือนนะพี่ภูมิพี่ภูมิต้องหนักร้อยโลนะ
คิดว่าทำได้ปะ
โอ้โหแม่งก็ต้องทำแล้วคิดดูหลังอันนั้นเราต้องเอากลับมาลงอีกหกอีกอะแม่งก็คงแบบ
จริงคงเออใช่
มันน่าจะแบบว่า physical เปลี่ยนแล้ว
แม่งคงทรมาน
mentalism ก็จะแบบ
<laughs> ก็เปลี่ยน
แม่งก็คงแบบ
เออ mental น่าจะเครียด
ได้แต่อยากทำอยากลองทำอยากเราอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง
เป็นคนที่ทุ่มเทกับการทำงานมากเท่าที่ฟัง
อืม อืมเราอยากลองทำงานแบบนี้บ้าง
ได้ข่าวว่าสักด้วยใช่ไหม
สักครับผมสักเต็มตัวเลย
โชว์ได้ไหมโชว์ได้ไหมครั้งแรก
สิบ สิบแปดมั่งสิบเจ็ดสิบแปดอะสิบแปดมานี้
อันนี้คือ
มาริลินมอนโร
ทำไมชอบเหรอชอบส่วนตัวเหรอ
ทำไมทำไมถึงทำไมถึงชอบ
Sex symbol นี่ <laughs> สัญลักษณ์แห่งเซ็กส์ครับนี่ <laughs> เป็นอันนี้
อันนี้เป็นอะไร
คีธแฮริงเป็นศิลปิน pop art โชคดีโชคดีเรื่องนี้แปลว่าโชคดี แล้วคนนี้เขาดังมาก มีแมวสามตา
หมา
หมา หมาดูกัญชา แล้วก็มีชื่อ พี เจ คือ ชื่อหลานพลอยใจ
อ๋อ
อุ้ยเอ็นดู
น่ารัก
เออ มีมีอีกลายหนึ่งอยากดูว่าล่ะ <laughs> โคตรมันลายนี้ อันนี้ลายเป็นดาวินชี แล้วก็มีผู้หญิงค่อมอยู่
อ๋อ
ต้นสวยต้นสวยเออ
เออคนสวย
เออ <laughs> รูปนี้มันเป็น golden ratio เคยเคยเห็นรูปที่มันเป็นหอยหอยป่ะของทุกๆสิ่งใบไม้ของทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า จริงใช่
พอเป็นผู้หญิงค่อมเนี่ยมันมีความหมาย
อืม
มันก็คือสัดส่วนที่ที่ขาดกันไม่ได้เหมือนกัน ผู้หญิงผู้ชายแม่งเป็นของคู่กัน ผมเลยเอารูปเขามาเขามีอันนี้คือเป็นศิลปินวาดแล้วผมชอบ เป็นไงลายสักได้ปะนะ
เออเออแล้วมีแผนจะสักตรงไหนเพิ่มป่ะ
เนี่ย อ๋อมีมีนี้มีรอยยิ้ม
อันนี้เข็มจิ้มไปโดน
เวลาโกรธกันก็เข้าไปง้อกันก็แค่นี้
อ๋อ
เออ
หวานไปอ
เออกอีดกัน
กเออเป็นโรแมน
เป็นคนโรแมนติกนะเนี่ย
เวลาแบบทะเลาะกันเวลาจะดีกันก็เอ้ยขอโทษนะเอ้ยเราขอโทษนะ
ติก
ก็วันนี้นะครับก็หูขอขอบคุณนะฮะที่เราได้มาร่วมทริปด้วยกันขอบคุณทางโรงแรมที่เราไปนะครับเออลาเวล่านะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณเออ
The Blanket
เดอะแบงเกตนะครับผมที่ สนับสนุนสปอนเซอร์สปอนเซอร์เรื่องที่พักนะครับร้านอาหารอร่อยๆนะครับ วันนี้นะครับตันติเตียมนะฮะอ่าขอบคุณทางตันติเตียมนะครับที่มา
ให้การต้อนรับอย่างดี
ให้อาหาร
ดูต้อนรับ
เนาะ
อร่อย
อาหารเรา
ให้
อร่อย
นะครับ
อาหาร
กับพวกเรา
มึงให้อาหารไม่ได้
Memory Beach Bar ที่สนับสนุน
อ่า
surf นะครับ Better Surf นะครับที่เอ่อดูแลเราเรื่องคุณครูที่มาช่วยเรา
ใช่
ใช่ครูต้นครู
ให้ยืมแผ่น
ครู
ต้น
แผ่น
ต้นอ่า
แล้วก็ทริปทั้งวันนี้เป็นเป็นสนุกมากเลยครับ
สนุกไหมมากับเนรมิตสนุกปะมากับสาวๆหมดเลยรู้สึกเขินไหมเขินไหม
เออสนุกไหม เออสาวๆสนุกปะ
ชอบครับ
ชอบเลยเสียงหวานเสียงหวาน
ชอบ
ชอบมากทริปนี้สนุกมากครับ ขอขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะก็
ครับผม ดีใจมาก
ก็ วัน
เนาะ
ทริปหน้าจะไปไหมไปเจอเพื่อนๆคนอื่นอีกไหมมี
นี้
เจอต้องเจอเราต้องเจอให้ครบ
ใช่แต่ว่าเราจะไม่บอกว่าเราจะเจอใครเป็นคน
เราจะไปเจอใคร
อ่า
ต่อไป ซึ่งวันนี้ก็เป็น
ใช่
อี พี พิเศษมากที่เรา
โอ้โ
โอ้
ได้พี่ภูมิมาเป็นแขกรับเชิญ
ห
เชิญเป็นเออแขกเป็นแขกรับเชิญคนแรกของรายการ
ถือว่าเป็นเกียรติ ใช
โอ้โห
ด้วย
่
อยากจะเป็นทุกเทปเลยครับ
ใช่
อยากไปด้วยทุกที่เลย บอสครับ เอาผมไปด้วยครับ ผมว่าแล้วครับ
โอเคค่ะก็สนุกมากเนาะแล้วก็ขอบคุณมาก
ก็ใช่วันนี้เราก็เดี๋ยวขอตัวไป ดื่มนิดหน่อย
อ่า
อ่า
ขอตัวไป
after party ใช
เออปาร์ตี้ต่อนิดนึง่
ค่ะ
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไล
ไลค์กด
ค์กด
กด
แชร์
แชร์
แชร์กด
กด subscribe
แล้วก็กด subscribe
subscribe ช่อง
ครับผม
ให้
เนรมิตหนังฟิล์มของเราด้วยนะคะ
ใช่เนรมิตพาไปดูนะคะ
เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่าทุกสิ่งเนรมิตได้ด้วยมือเราค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ขอตัวไป ดื่มนิดหน่อย
อ่า
อ่า
ขอตัวไป
after party
เออปาร์ตี้
อยากแล้ว แจ๋วเสียจนหน้าดี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมัมเอามือตอง